สิ่งที่คุณจะต้องเผชิญหน้าสำหรับชาวราศีกุมในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก นี้นะคะ ก็คือแท้แดคุณจะต้องเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆให้คุณต้องเครียดต้องตัดสินใจ แต่บอกเลยนะ ปัญหาเล็กๆน้อยๆผงเข้าตา อือหือ ความจริงในใจ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณแบบ อืม แต่นะจ๊ะ สิ่งที่ทำให้คุณต้องการก็คือจงเข้าหาผู้หญิงที่เป็นแบบคุณนายคุณนายนะคะ
ไม่ค่อยชมกันเลยเนาะ
แบบเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจ เดือนนี้ผู้หญิงจะช่วยเรื่องการเงินของคุณ เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงราศีกันนะคะ ผู้หญิงที่เป็นแบบใจดี เป็นผู้ให้นะคะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงมีอำนาจกับคุณ อ่า ผู้หญิงราศีกันมีอำนาจกับคุณ ลักษณะราศีกันเป็นผู้หญิงแบบอวบๆเป็นคุณนายนะคะ มีแบบมีจิตใจดีนะ ชอบทำบุญ สิ่งที่คุณจะต้องเผชิญหน้าคือปัญหาเล็กๆน้อยๆ แล้วก็อาการซึมเศร้า อาการนอนไม่หลับนะคะ อะไรที่จะทำให้คุณนอนหลับสบายนะคะ คุณอาจจะต้องนั่งดูใบไม้ร่วงอ่ะ อาจจะต้องดูการร่วงของใบไม้ ฤดูของคุณคือฤดูใบไม้ร่วง มันอาจจะไม่เก็บดอกออกผลไม่ได้ อาจจะไม่ใช่เวลาของคุณ เพราะฉะนั้นคุณก็จงพักผ่อนอย่างสงบ อะไรนะ เครียดไปมันก็ไม่ได้เงิน เพราะฉะนั้นมีความสุขดีกว่า แล้วก็ดอกบานไม่รู้โรยนะคะ แล้วก็โอ้โหเยอะมาก การเห็นคุณค่าของคนอื่น ก็คือเวลาที่คุณทำงานกับคนอื่นนะ คุณจะต้องไว้วางใจ เราคิดลบกับคนอื่น เพราะฉะนั้นเราต้องเคารพว่าไม่เป็นไรหรอกเขาทำได้ อืม ฉันก็เป็นคนโชคดีได้ร่วมงานกับคนเก่งๆ ก็คือคุณจะต้องเคารพตัวเองนะคะ จะช่วยทำให้ปัญหาเล็กๆน้อยๆนั้นมันหายไป แล้วก็การที่คุณจะได้เจอกับคนที่มีอำนาจตัดสินใจเรื่องการเงินของคุณ คุณจะต้องอ่าพรเด็กน้อยในตัวเอง ออกแนะนำเยียวยาเด็กน้อยภายในนะคะ คุณเยียวยาเด็กน้อยภายใน คุณก็จะเชื่อมต่อกับคนที่มีอำนาจด้านการเงินของคุณนะคะ โอเค พลังงานอะไรที่บล็อกการเงินของคุณอยู่ อืม ความผิดหวัง ความเสียใจในอดีต แล้วพลังงานอะไรที่จะเติมเต็มและดึงดูดการเงินให้กับคุณ meditate นะคะ rest ก็คือการนั่งสมาธินะ อันนี้ออบแนะนำ นั่งสมาธิกับออบ ก็คือจะเป็นการ rest ที่ดี แล้วช่วยให้คุณหลับลึกด้วย ใครที่นอนไม่หลับการันตีเลยแล้วก็ความผิดหวังที่คุณมีจะค่อยๆมาลายหายไป
ใช้ได้ผลจริง
แล้วก็เบาบาง มันไม่ใช่การนั่ง มันเป็นการนอนนะ ถ้าไม่ ถ้าไม่สะดวกก็คือเปิดนอนหลับลึกแน่นอน แล้วจะช่วยให้คุณเนี่ยเข้าถึงสิ่งนี้ได้ คือคนที่ซื้อหรือตัดสินใจหรืออนุญาตให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการนะ เขามีผลกับชีวิตของคุณ แล้วก็จิตวิญญาณคุณต้องการ อืม การทำอาหารทานเองนะคะ กรรมอะไรที่บล็อกคนราศีกุมอยู่ คนที่ไม่จริงใจ การที่คุณจะเจอคนจริงใจได้ คุณต้อง อืม กราบไหว้วิญญาณบรรพบุรุษค่ะ คนผู้ล่วงลับไปแล้ว ทำบุญให้กับผู้ล่วงลับนะคะ ก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยดึงดูดคนที่จริงใจเข้ามา บทสวดที่จะช่วยให้คุณดึงดูดคนที่จริงใจเข้ามาหาคุณก็คือพระมหากัสสปะกับคาถาบูชาพญานาค